ปรุงตำราเลขคณิต 9 บทในแบบของเขา ด้วยการเขียนคำอธิบาย ขยายความในเชิงคณิตศาสตร์ แสดงเหตุผลแบบนิรนัย ให้ข้อคิดเห็นรวมถึงวิพากษ์เพิ่มเติม ในตำราเลขคณิต 9 บท ประกอบไปด้วยปัญหารวม 246 ข้อ เนื้อหาแบ่งเป็น 9 บท ตามชื่อหนังสือได้แก่ 1. ฟังเถียน เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่นารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก พื้นที่ของที่ดินที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมต่างๆ พื้นที่ของวงกลมและวงแหวน โดยเนื้อความของการประมาณค่าพายของหลิวฮุยก็ปรากฏอยู่ในบทนี้ 2. สู้หมี่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนของธัญพืชและสินค้า อัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละ 3. ชุยเฟิน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เงินตรา หุ้นส่วน และการร่วมลงทุน 4. เสากว่าง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาความยาวด้านของรูปเลขาคณิต รากที่ 2 รากที่ 3 5. สังกง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณเพื่อขุดคลอง และสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ การคำนวณปริมาตรของพีระมิดยอดตัด กรวยยอดตัด ทรงกลม และทรงสามมิติอื่นๆ 6. จุนซู เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณภาษี ของผสม การเคลื่อนที่ รวมถึงปัญหาอัตราส่วนและสัดส่วนที่ซับซ้อน 7. อิงปู้จู เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้สมการเชิงเส้น โดยใช้การลองแทนค่าที่ผิด แล้วค่อยปรับให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกันกับนักคณิตศาสตร์อียิปต์โบราณ 8. ฟังเฉิง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมทริกซ์และการแก้ระบบสมการเชิงเส้น ซึ่งเป็นแนวคิดที่คล้ายกันกับวิธีการกำจัดแบบเกาเซียนของคาร์ล ฟรีดริช เกาส์ และ 9 โกกูเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและความสัมพันธ์ของความยาวด้านทั้ง 3 ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกันกับพีทาโกรัส ตัวอย่างปัญหาที่น่าสนใจในตำราคณิตศาสตร์ 9 บท เช่น ปัญหาเกี่ยวกับที่นาที่ว่าหากที่นารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ 240 ตารางหน่วย โดยมีด้านหนึ่งยาว 1 บวกเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน3บวกเศษ1ส่วน4บวกไปเรื่อยๆจนถึงเศษ1ส่วน12หน่วย และความยาวอีกด้านหนึ่งของผืนนานี้จะยาวกี่หน่วย ปัญหาอีกข้อเกี่ยวกับการเกษตรในการเติมน้ำเข้าบ่อเก็บกักที่ว่า บ่อน้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งรับน้ำจากคลองชลประทาน5สายโดยหากปล่อยน้ำจากคลองแต่ละสายเข้าบ่อจะได้ว่า คลองสายที่1เติมน้ำได้เต็มบ่อในเศษ1ส่วน3วัน คลองสายที่2เติมน้ำได้เต็มบ่อใน1วัน คลองสายที่3เติมน้ำได้เต็มบ่อใน2วันครึ่ง คลองสายที่4เติมน้ำได้เต็มบ่อใน3วัน และคลองสายที่5เติมน้ำได้เต็มบ่อใน5วัน หากปล่อยน้ำจากคลองทั้ง5พร้อมกันจะใช้เวลากี่วันจึงจะเติมน้ำได้เต็มบ่อ นอกจากความรู้คณิตศาสตร์ในตำราเลขคณิต9บทของหลิวฮุยแล้วนักคณิตศาสตร์จีนคนอื่นๆยังได้ร่วมกันสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องทำให้อารยธรรมจีนมีความก้าวหน้าด้านแนวคิดทางคณิตศาสตร์อื่นๆอยู่อีกมากมายเช่นการใช้เลขฐาน10ในการใช้งานทั่วไป และการใช้เลขฐาน60ในงานเกี่ยวกับปฏิทินและดวงดาว